ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับเจี๊ยบนะคะ ก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคะ ตั้งหลายคลิปแล้วที่ผ่านมา วันเอ่อวันนี้เจี๊ยบก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ซึ่งเอ่อเจี๊ยบก็ได้ไปหาข้อมูลมานะคะ จากในเว็บต่างๆเอ่ออยากรู้ว่าพวกพริตตี้อ่ะ พวกพริตตี้ต่างๆเขาแบบว่าแต่งหน้ากันยังไงแล้วก็เอ่อใช้แป้งตัวไหนสำหรับการแต่งหน้านะคะ ถึงแบบว่าดูปังดูแบบว่าติดทนนานแล้วก็แบบว่าเนียนแล้วก็ขาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าเจี๊ยบก็ได้ไปพบผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ชื่อว่าแป้งเนี่ยค่ะ แป้งตลับสีเขียวๆเลยนะคะอ่า celina ยู วี Box นะคะ ก็คือ เอส พี เอฟ สิบห้า นะคะ ตัวนี้ก็คือแป้งตัวนี้จะเป็นแป้งพริตตี้ อย่างในวงการพริตตี้เขารู้จักกันนะคะ ก็คืออ่ามันจะมีอยู่สามเบอร์ มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแต่เจี๊ยบอ่ะค่อนข้างที่จะตัวขาวหน้าขาวเจี๊ยบก็เลยใช้เบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่งสำหรับความรู้สึกของเจี๊ยบก็คือใช้ไปแล้ว เออมันรู้สึกว่าแป้งเนื้อละเอียดดีนะคะ แล้วก็ติดติดหน้าติดทนนานสำหรับการคุมมันไหมก็คุมมันได้ในระดับหนึ่ง อ่าป้องกันแสงแดดก็ได้แค่ เอส พี เอฟ สิบห้า ก็ไม่ได้มากอะไรเราต้องใช้กันแดดร่วมช่วยช่วยด้วยนะคะ แต่เจี๊ยบก็เออถือว่า ใช้ไปแล้วคือมันไม่แพ้ไม่อะไรอะค่ะ แล้วก็แบบว่าปกปิดได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ แบบว่าเราไม่ต้องใช้รองพื้นก็ยังได้เลยนะคะ อันที่จริงเจี๊ยบจะมีสิวตรงเนี้ยนิดหน่อยค่ะเนี่ยจะเห็นแบบจางๆอยู่บ้างเนี่ยค่ะนิดหน่อย แต่ก็ใช้ตัวนี้แล้วมันก็สามารถปกปิดได้แบบดีเยี่ยมเลยนะคะ แบบว่าเออก็ประทับใจ เพราะว่าแต่ว่าเนี่ย เจี๊ยบอ่าซื้อแบบ refill มาก่อนนะคะ แบบเพราะว่าเออ ก็ไม่กล้าซื้อแบบว่าตลับ ตลับแท้นะคะ ก็เลยซื้อแบบ refill มาตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบบาทสำหรับ refill แล้วก็แต่ว่าถ้า ถ้าเป็นแบบว่าตลับจริงก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ ก็ใช้มาแล้วก็รู้สึกดี ก็มันก็ไม่ได้เป็นคราบเป็นอะไรด้วยนะคะสำหรับเจี๊ยบมันไม่แพ้ด้วย ก็ใช้ดีแต่ว่าถ้าเนื้อแป้งมันค่อนข้างที่จะหนามากนะคะ คือเราแตะนิดเดียวเอาพับแตะนิดเดียวแล้วก็แตะบนใบหน้าของเราเนี่ย ก็คือมันจะจะหนาเลยล่ะ จะปกปิดได้ดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ว่าชอบบางเบาหน่อย อ่าก็สามารถที่จะใช้แปรงแปรงปัดหน้าเราเนี่ยแหละค่ะ ก็คือปัดแป้งแล้วก็มาทาที่หน้าเราแบบบางๆ ค่อยๆทา มันจะได้ไม่โบ๊ะไม่ขาวโบ๊ะนะคะ แต่สำหรับคนที่ชอบแบบว่าแต่งหน้าปังๆอะไรอย่างเงี้ย แต่งหน้าแบบจัดเต็มก็โอเคเลยคุณโบกไปได้เลย ก็คือตัวนี้แบบว่าจัดเต็มมาก แต่อันที่จริงเหมาะสำหรับแบบว่าไปแต่งหน้านางรำหรือว่าแต่งหน้าแบบ อ่าที่มีงานต่างๆนะคะ แต่สำหรับเจี๊ยบก็โอเคนะ ใช้ในชีวิตประจำวันก็คือแบบรู้สึกว่ามันมันมันปกปิดได้ดีแล้วก็แบบว่า มันเหมาะเหมาะดีอะแล้วก็อีกอย่างนึงมันถูกแค่ร้อยสี่สิบบาทเอง มีสามเบอร์สาวๆสามารถที่จะไปเลือกใช้ได้นะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ถ้ามีเครื่องสำอางที่ถูกและดี มันก็ดีไป อย่างที่เจี๊ยบเคยรีวิวไปหลายๆตัวก็ดีใจที่น้องๆ แล้วก็บางทีเพื่อนๆทุกคนก็สามารถที่จะแบบไปหาซื้อมาใช้ได้นะคะ ก็ดีใจสำหรับแบบว่าได้คลิปของเจี๊ยบได้มีประโยชน์กับทุกๆคนหลายๆคนที่ชอบนะคะ คนไม่ชอบก็ไม่ต้องดูแล้วแต่นะคะ แต่คนชอบก็ดูไปแล้วก็กดถูกใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับแบบว่าการติดตามชมเจี๊ยบเรื่อยมาเลยนะคะอ่าถ้าเจี๊ยบมีเครื่องสำอางที่ใหม่ๆดีๆ ถูกๆ ก็เจี๊ยบจะมารีวิวให้ดูต่อแน่นอนนะคะ แต่สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกค้ามาแล้ว